วันนี้จะพาไปไหนนะ
ไปนครนายกแต่ยังไม่รู้จะกางเต็นท์ได้หรือเปล่า เดี๋ยวไปลุ้นไปลุ้น
เตรียมเต็นท์ไปด้วยแต่ว่าไม่รู้จะได้นอนหรือเปล่าเนาะ
เตรียมเต็นท์ไปด้วย เตรียมของไปพร้อมคราวหน้า
กลัวฝนตกเหมือนกัน ครับ แม่พาไปไหนลูก ฮะ แม่พาลูกไปไหน ใส่หมวกด้วยเหรอลูก <laughs> เฮ้ยอย่ามองแม่บอกไม่ให้มองแสงพระอาทิตย์ไง อืม <laughs> ห้ามมองนะ แสบตา เราออกจากบ้าน กี่โมงนี่
แปดโมงยี่สิบ
แปดโมงยี่สิบ แปดโมงยี่สิบภันเตไม่ให้มองแสงอาทิตย์ลูก
เร็วนะ เขื่อนขุนด่านนะเนี่ยอยู่ตรงหน้าเราเลย
นี่เรามองเห็นสันเขื่อนแล้ว เราไปแวะสันเขื่อนกันก่อนไหมล่ะ
<laughs> กำลังดังเลยสันเขื่อน
ไปสันเขื่อนไหมภันเต เขื่อน เขื่อนไปไหม ทางขึ้น ไปสวนลุงโชยกัน
ค้าก็ยังพอหาได้
เวียนหัวไหมภันเต ฮะ ไปแม่พาไปเที่ยวสวนลุงโชย ดึงเสื้อแม่ลงดีๆ <laughs> นี่ใส่หมวกเขา
ยังไม่ถึงง่ายนะเนี่ยลุงโชยเนี่ย
เยอะอีกกิโลอ่ะ
เหลืออีก หนึ่งจุดหก กิโลเมตร ร้านให้เข้าไปอีกนะ
โอ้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 ตาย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  โอ้โอ้ตายตาย
เข้าไปอีกคงไม่ไหวอะนะ แค่นี้ก็ว่าลึกแล้วนะ
แค่นี้ก็ลึกแล้วแหละแค่นี้ก็พอแล้วแหละ มาถึงแล้ว <laughs> ถึงแล้ว สวนลุงโชย
หันหัวนอนทางไหนนะ
หันไปทางต้นกระท้อนนั่นก็ได้ ไม่ค่อยมีคนหรอกวันนี้วันอังคาร ตรงที่เล่นน้ำอยู่ทางนู้น อากาศดีมากเลยอ่ะ แต่ขออย่าให้ฝนตกก็พอ
โอ้ไปยืนใกล้ๆพ่อ
กลัวอะไรลูก
เขาตัดหญ้า
ไม่ต้องกลัวหรอก เติมพลังก่อน เติมพลังก่อน ใช้มือก็ได้ลูก เดี๋ยวมันจะหกหมด อืม อย่าให้หกนะ
อย่าเพิ่งเข้าไปรองเท้าไม่ถอด ต้องถอดรองเท้าก่อน
ยังกางไม่เสร็จลูก ออกมาก่อน <laughs> เดี๋ยวให้ปูที่นอนก่อนค่อยค่อยนอนลูก ออกมาก่อนเร็ว ลูกออกมาก่อน เดี๋ยวได้นอนอยู่ แม่พาไปเล่นน้ำก่อน เล่นน้ำตก ไปเร็ว ไปเล่นน้ำตก ออกมาก่อนเร็ว
ตื่นยัง
ตื่นหรือยัง
ยัง
ยังอีกเหรอ
อี ยัง
เสร็จแล้วเต็นท์เรา กางเต็นท์เสร็จแล้ว เราไปเล่นน้ำกัน
ไหน ทาง
ระวังนะลูก เจ็บนะ เจ็บนะ นั่งลง นั่งลง เดี๋ยวเจ็บนะ นั่งลงลูก นั่งลง พอแล้วเดี๋ยวมันลึก เคยเล่นน้ำนะ ชื่นใจไหมลูก
พ่อกินอะไร
เย็นชื่นใจไหม
ใช่ถามว่าพ่อกินอะไร
เหรอ อ่าถาม โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย เอาอีก
น้องทำได้ไหม
เอาอีกเปล่า อย่าอย่าอย่า อย่า
ทำไม่ได้น้อง
ทำไม่เป็น
น้ำเย็นใช่ไหม เอาพ่ออีกเหรอ ยังจับไม่
พี่ขออนุญาตถ่ายติดหน้านั้นหน่อยนะ
อนุญาตเปล่า
เดี๋ยวผมไปฟ้องทีหลัง
<laughs>
ไปนู่นแล้วไปนู่นแล้ว
เฮ้ยเราเห็นเครื่องดื่มก็เป็น
ไปแล้วไปแล้ว
โต๊ะความแน่นอน
เรื่องปะเนี่ย
เดี๋ยวค่อยไปเซ็นเซอร์เอา
ถ้าเห็นเครื่องดื่มก็เป็นเรื่องอีกปะเนี่ย
เซ็นเซอร์ได้อยู่ เอามานี่แล้วมานี่แล้ว
เล่นน้ำเสร็จแล้ว
ไหนทำไงทำไงครับทำไงครับ
เอาเอาเรียกเรียกไก่ก่อนเรียกไก่
ช่วง ตอนนี้ประมาณบ่าย
เรียกไงเรียกไงกิ๊บกิ๊บเอากิ๊บกิ๊บกิ๊บ
บ่ายสาม บ่ายสี่โมง
เมียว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 เรียกงี้
จ๋าจ๋า
<laughs>
เมียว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 
อ่า เล่น
เวลาเรียกก็จ๋าจ๋า
เล่น เล่นกับไก่ไปก่อนนะลูก
จ๋าจ๋าเรียกทุกอย่าง นู่นตัวใหญ่ไปจับตัวใหญ่นี่จับตัวใหญ่ นี่มันหาพ่อแล้ว
นี่นี่เดินไปเดินไปทางพ่อดีกว่าพ่อดีกว่า
นี่แต่มันมาทางนี้แล้วลูก อืม
ก้น
<laughs>
ทำไงทำไงครับทำไง
เราออกมาซื้อของกันข้างนอกนะคะ ฝนตกหนักมาก
เดียวเป็นเหตุ
กลับมาถึงสภาพเต็นท์ น้ำน่าจะเข้านะคะ เราน่าจะได้ไปหาที่อื่นนอนกัน ภารกิจนอนเต็นท์ท่ามกลางสายฝนนี่น่าจะไม่ไม่รอด เราเอาความปลอดภัยของลูกเป็นหลักนะคะ กลัวลูกไม่สบายด้วย กลัวอันตรายด้วย พ่อกำลังไปเช็คเต็นท์อยู่ อดนอนเต็นท์เลยภันเต <laughs> ฝนตกหนักมาก เตเรามานอนเต็นท์ที่ไหนเนี่ย ฮะ ในเต็นท์ลูกอยู่ไหน หืม อันนี้เราอพยพมานอนที่บ้านน้านันกัน เต็นท์เราก็ทิ้งไว้ที่โน่น เดี๋ยวเราต้องกลับไปเก็บเต็นท์เรา กลับออกมาแล้ว เก็บเต็นท์เสร็จแล้วไม่ได้นอน
ไม่ได้ <laughs> กางทิ้งไว้ เจ้าของเขาใจดีมากเลยเขาไม่ไม่เก็บค่ากางเต็นท์เขาบอกเราไม่ได้นอน
อืม ของเราไม่ได้นอน
สวนลุงโชยนะครับ
เดี๋ยวรอบหน้าค่อยมาใหม่
เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศเส้นทาง
เอาอีก กลับบ้านก่อนกลับเราไปแวะสันเขื่อนกันสักหน่อยเนาะ นะภันเตนะเตไปแวะสันเขื่อนก่อนนะ ก่อนกลับนะ
ไอ waterfall
โอเค <laughs> กินอะไรอ่ะลูก กินอะไร กินขนมเหรอไปแล้วภันเตเดินชมเขื่อนแล้ว เห็นทางไหมลูก
ช่วงนี้ปริมาณน้ำมันไม่เยอะเท่าไหร่เนาะ เขามีล่องเรือด้วยเนี่ยเขาช่องลมอะไรนั้นด้วย
นั่นแหละค่ะ
อืมมีล่องเรือด้วย
อ๋อ อยู่ตรงไหนแม่ยืนยืน
อ่ะดูวิวก่อน
เห็นน้ำไหมน้ำถ้ำ
อ๋อ เป็นไงล่ะลูก นู่นมีเรือด้วยนะ แต่มีเรือด้วยนู่น นู่นเห็นเรือไหมลูก
นู่นเรืออยู่ข้างล่าง จะเดินลงตอนนี้ นี่ก็ยังเยอะอยู่เนี่ยน้ำเนาะ เดี๋ยวไม่เยอะ
ไม่เยอะนะ
เขื่อนนี้มันสร้างมานานมากแล้วนะ